สามารถเล่นทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยม
มันมีพัฒนาการในตัวของมันทุกๆวัน
สวัสดีครับ ผมซูซ่านะครับคอรับนิสปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกัน วัน อังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลทีมชาติน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับและในส่วนของคลิปวิเคราะห์วันนี้ผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club กลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ทุกช่องทางและเย็นวันนี้มีการไลฟ์วิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับคู่แรกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองไปกันที่กลุ่ม A นะครับระหว่างกาตาร์พบกับอินเดีย เจ้าถิ่นกาตาร์ที่มีดีกรีแชมป์เอเชียสองครั้งหลังสุดนะครับพวกเขาตีตั๋วเข้ารอบไปแล้วและทีมชุดนี้ย้ำนะครับว่ากุนซือตินตินมาเกตเรียกนักเตะดาวรุ่งมาติดทีมเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสตาร์ดังอย่างอัครามอาฟิฟฮัสซันอันเฮดอสและอัลโมเอสอารีไม่ถูกเรียกมานะครับและถ้าดูจากผลงานเกมล่าสุดเห็นชัดนะครับว่าเรื่องของประสิทธิภาพเกมรุกตกลงไปเยอะมากวันนี้ครับรับมือกับทางอินเดียนะครับของกุนซืออีกอสติมัสซึ่งพวกเขายังต้องการรุ้นเข้ารอบนะครับแม้เกมรุกของอินเดียจะค่อนข้างฝืดนะครับแล้วก็เกรดบอลศักยภาพเป็นรองนะครับแต่อินเดียยามเล่นบอลรับรอโต้ถือว่าพวกเขาทำได้ดีนะครับเกมรับมีความเหนียวแน่นและวันนี้แรงจูงใจสูงมากกว่าเพราะฉะนั้นในยามที่กาตาร์ใช้ดาวรุ่งเยอะนะครับแล้วก็เล่นแบบไม่เน้นมากมาจำเป็นต้องเอาชนะค่ะแนะเชียร์ทางอินเดียนะครับเชื่อว่าสู้ได้วันนี้ไม่น่าแพ้ขาดเชียร์อินเดียนะครับในคู่นี้ ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่กลุ่ม D นะครับเป็นการเจอกันระหว่างมาเลเซียเปิดบ้านพบกับไต้หวันสถานการณ์ของมาเลเซียพวกเขายังมีรุ้นเข้ารอบแม้จะค่อนข้างยากนะครับวันนี้เล่นที่สนามบูกิจจาริวจำเป็นต้องเอาชนะให้มากที่สุดไว้ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้กุนซือคิมปันกรและลูกทีมน่าจะเร่งโจมตีตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะครับซึ่งผลงานในบ้านต้องบอกนะครับว่าเสือเหลืองเนี่ยมักทำได้ดีเจอกับทางไต้หวันนะครับซึ่งตกรอบไปแล้วผลงานช่วงหลังก็เละเทะสเปะสปะนะครับเกมรับค่อนข้างแย่แรงจูงใจก็น้อยกว่านอกรังแบบนี้ดูแล้วยังไงก็เข็นไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้หากทัพเสือเหลืองไม่ใช้โอกาสเปิดเอง เองนะครับสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะตั้งไว้ถึงสองลูกและมีโอกาสยิงขาดถึงสามประตูได้เชียร์มาเลเซียนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับเชียร์อินเดียและมาเลเซียขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก Sport Club Channel ทุกช่องทางครับ รวมถึงสมาชิกกลุ่มกูรูเก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ทุกท่านด้วยนะครับผม อธิคมก็ล้วนครับ วันนี้ยังตามมาจากทีมน่าเชียร์ฝากกันไว้ให้สำหรับค่ำคืนวันอังคารวันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ คืนนี้ฟุตบอลก็ยังลงทำการแข่งกันเยอะนะครับ คืนนี้ก็ใครที่อึดอัดกับการเล่นเกมทีมชาติที่ไม่ค่อยจะเต็มร้อยสักเท่าไหร่ วันนี้เต็มร้อยแน่นอน เพราะว่าเป็นเรื่องราวของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะตัดสินกันในเกมสุดท้ายแล้วนะครับของรอบแรก ของรอบที่สองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีหลายคู่ให้ตามลุ้นตามเชียร์ทีเดียวนะครับ วันนี้เลือกสามคู่นะครับมาฝากกันนะครับ คู่แรกทุ่มครึ่งครับ อินโดนีเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟิลิปปินส์นะครับ กลุ่มนี้น่าสนใจมากนะครับ อินโดนีเซียขอแค่ชนะ พวกเขาการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ทันทีนะครับ เนื่องจากว่า กลุ่มนี้เนี่ยอิรักเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ชนะรวดห้าเกมติด วันนี้จะเจอกับเวียดนามนะครับ ซึ่งเวียดนามเองเนี่ยกำลังไล่กับอินโดนีเซียอยู่ ก็อินโดอันดับสอง เวียดนามอันดับสาม แต่ว่าปัญหาคือฟิลิปปินส์น่ะตกรอบไปแล้วแน่นอนนะครับ น่าจะไม่เน้นอะไรแล้ว แล้วพอเป็นเกมในบ้านแบบนี้ ผมว่าอินโดนีเซียชนะได้ แล้วก็น่าจะชนะขาดด้วยนะครับ เกมนี้เชื่อว่าอินโดนีเซียน่าจะมีสักหนึ่งประตูก่อนเป็นอย่างน้อยนะครับ ลุ้นว่าจะมีประตูยิงขาด ให้เห็นไหม คู่นี้ผมชอบอินโดนีเซียนะครับ ในบ้านอินโด เขาก็ถือว่าเขาดุนะครับ เขาก็ไม่กลัวใครเหมือนกันนะครับ ทีมชาติไทยเขายังเคยกดให้เห็นมาแล้ว ส่วนอีกคู่หนึ่งแน่นอนครับ เวลาเดียวกันทีมชาติไทยของเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงคโปร์ ผมเชื่อว่าหลายคนรู้เงื่อนไขของเกมคู่นี้ดี ไทยบังคับชนะ แล้วลุ้นให้จีนแพ้เกาหลี ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจีนมีโอกาสแพ้เกาหลีนะครับ แล้วไทยก็ต้องยิงประตูให้เยอะที่สุด เพื่อไล่ตามสองประตูที่ตามหลังจีนอยู่ให้ได้ ถ้าชนะได้แบบ ขาดลอยเกิน สองสาม ประตูไปแล้วเนี่ย ไทยก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ไทยก็คงยิงใส่สิงคโปร์แบบไม่เลี้ยงเหมือนกัน เพราะสิงคโปร์เองตกรอบไปแล้ว ไม่มีจิตฮิตคึดสู้อะไรแล้วล่ะฮะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ยังน่าเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ ปิดท้ายที่อุ่นเครื่องทีมชาตินะครับ เกมระหว่างโปรตุเกสวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของสาธารณรัฐไอร์แลนด์ โปรตุเกสลองทีมมาสองนัดก่อนหน้านี้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายก่อนลุยศึกยูโร สอง พันยี่สิบสี่ นะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่โปรตุเกสใช้เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับก่อนที่จะไปลุยยูโรนะครับโปรตุเกสชุดนี้นี่ต้องบอกว่าค่อนข้างแน่นทีเดียวพวกเขาเป็นหนึ่งในห้าของทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ในซีซั่นในทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้นะครับวันนี้เราอาจจะได้เห็นพวกคริสเตียโนโรนัลโด แบร์นาร์โดซิลวาชอบคือชุดเต็มอะของโปรตุเกสนะครับลงลองทีมก่อนลุยศึกยูโรนะครับเกมนี้ในบ้านโปรตุเกสผมก็เชื่อว่าไอร์แลนด์ไม่ใช่ทีมที่เล่นดีสักเท่าไหร่นักนะครับก็เลยมองว่าเกมนี้ยังน่าเชียร์ทีมชาติโปรตุเกสนะครับเชื่อว่าโปรตุเกสจะชนะมาดูกันว่าจะมีประตูชนะขาดให้เห็นหรือเปล่านะครับชอบสุดก็เลือกไปที่ทีมชาติโปรตุเกสอีกหนึ่งทีมนะครับสามคู่เลือกมาคืนนี้อินโดนีเซียกับไทยครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียโปรตุเกสในฟุตบอลอุ่นเครื่องโซนยุโรปขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ